สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Nawut นะฮะเหมือนเดิม วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ กับไอ้ตัวเนี้ย 70 ทารุล่า ผมเสียดายเลยนะ อย่าไปหาทำนะ ก็คือผมก็เมื่อก่อนมันก็ปกติอ่ะ มันก็หมุนเนียนหมุนลื่นปกติแหละ ใช้มาประมาณปีหนึ่งแล้ว ซื้อตอนมาออกมาใหม่ๆ ปีหนึ่งหรือ2 ปีวะเนี่ย2 ปีแล้วมั้ง น่าจะอยู่กับผม 2-3 ปีแล้วมั้งเนี่ย2 ปีแล้วมั้งตัวเนี้ย ก็คือ ไม่รู้อะไรโดนใจวันนั้น เอาไปตีปลาช่อน ไปเห็นชะโดจิบ ก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะกัด ก็ตีเล่นไป ซัดโคมเลย โอ้โห น้ำตาจะไหล วันนั้นได้ชะโดมา3 ตัว เดี๋ยวรอกตัวเนี้ย ผมสงสารมันก็เลยปลดระวางมัน เอาไว้ตีงาน เล็กๆเอา ตีปลาช่อนเอา แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีหมายปลาช่อน แต่พูดถึงนะ เหยื่อเบา เหยื่อเบาๆเนี่ยมันตีดีตัวเนี้ย มันใช้ดีเลยแหละ แต่ว่า พอโดนปลาใหญ่ปุ๊บ ฟังเสียงรอก นี่ล้างแล้วนะ ใส่จระบีใหม่แล้วนะ ไม่หาย นะครับ มันเป็นเสียงเฟือง ขึ้นมือ นิดหน่อย ไม่น่าเกลียด โอ้น่าเกลียดแล้วแหละ มันไม่ได้น่าเกลียดมันน่ารำคาญ ต้องเปลี่ยนเฟืองอย่างเดียวดูแล้ว คงต้องเปลี่ยนเฟืองอย่างเดียวเลย นะครับ มันเป็นรอกเบอร์เล็กครับผม ไอตอนซื้อก็ไม่คิดว่ามันจะ เล็กขนาดนี้ก็เลยว่าเอาไว้ตีปลาช่อนอย่างเดียวเพราะตอนนั้น อยู่บ้านอยู่ดอนเมืองใช่ไหม หมายปลาช่อนเยอะ แถวสามโคกแถวอะไรก็มีก็ไปตีปลาช่อนกัน ชะโดก็นานๆเจอทีพอมา ย้ายมาทำงานที่นี่ ปุ๊บ แม่งไม่มีหมายปลาช่อนมีแต่ชะโด ถามเอาซะ ขึ้นมือเลยโอ้โหเสียดายเสียดายนะเสียดายจริงๆเสียดายจริงๆนะครับ ก็มันเป็น ธรรมดาของ อุปกรณ์ ก็มีการเสื่อมสึกหรอไปเร็วหรือช้าแค่นั้นเอง นะครับ อันนี้ก็ยังขึ้นมือ นะครับ ก็คือเจ้าของเขาไม่ดูแลรักษาก็มาให้ผมล้าง ก็ ล้างให้เรียบร้อยแล้ว ใส่จระบีอะไรก็เหมือนเดิมอ่ะ เสียงดิ ดูเสียงดิ โอ้โห เสียดาย รอกราคาหมื่น ไทเทเนียม DC แต่ถึงมันจะ มีการขึ้นมือขืนมือหน่อย แต่มีเสียงหน่อย แต่มันก็ ผมว่ามันยัง smooth นะ เวลาหมุนมันก็ยัง โอ้ใช้ไปเถอะ เสียงช่างหัวมัน นะ ว่าไหม นานาว่าเปล่า นะ ถามว่ามันตีได้มันก็กำลังเบรกมันได้รอบมันให้ก็ ซัดเลยเนี่ย งานชะโด ของน้องมัน ของน้อง น้องมาบอกล้างให้หน่อย ล้างให้แล้ว ได้แค่นี้ กูทำเต็มที่แล้ว นะสงสัยอันนี้ก็เปลี่ยนเฟืองเหมือนกัน ถึงจะหายนะ ถึงจะกลับมาแบบ ลื่นๆเนียนๆเหมือนเดิมอะ ตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่ ตัวนี้ยังไม่ขึ้นมือเท่าไหร่ อันนี้คาสตัสชิมาโน่ แต่ไอตัวนี้ไปหมดแล้ว หนอบไปหมดแล้ว เปลี่ยนหนอบใหม่ ต้องเปลี่ยนหนอบใหม่อย่างเดียว แต่ว่านะเสียดาย เอามันไปตีปลาใหญ่ ผิดคิว ไม่คิดว่าจะเป็นชะโดด้วย คิดว่ามันเป็นปลาอื่นด้วย ไม่คิดว่าเป็นชะโด คิดว่าเป็นกระสูบขึ้น เพราะมันอยู่ไกล หัวเต็มเหนียวเลย ตีไปก็ ถึงอยู่เหมือนกัน เหยื่อตกปุ๊บใส่ตู้มไม่ใช่กระสูบแล้ว วิ่งดิ่งเลย ตัวเนี้ย รอสลอก มีเสียงเลย งึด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 เลยเสียงชิบหาย นะครับ ถ้าใช้งานเล็กนะ เอาไว้ตีกระสูบตีอะไร งานเบาๆเล็กๆ ผมว่าใช้ดีอ่ะ ผมว่า มันเล็กมันกระทัดรัดมือดีอ่ะ เวลาเคาะเวลาอะไรอ่ะ ใช้ได้ถนัดมือดี แต่เสียตรงมาโดนปลาใหญ่นี่แหละ เฟืองไปเลย ไปหวันเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวซื้อเฟืองมาเปลี่ยนดู มันจะหายไหม เสียงอย่างเงี้ย มันจะหายไหมนานาว่าถ้าเปลี่ยนเฟือง เฟืองก็น่าจะ1,000 กว่าบาทอะมั้ง นะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ